มาต่อกันในบทวิเคราะห์การเมืองนะครับซึ่งได้มีการวิเคราะห์เอาไว้กับการเมืองของฝั่งหนึ่งซึ่งได้มีความพยายามที่จะใช้วาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองใส่ใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ถูกใช้นะครับเพื่อเป็นการเอาชนะทั้งนี้เนี่ยทางบทวิเคราะห์นั้นเขามองไว้ว่าเป็นการสะท้อนถึงความคิดของผู้พูดและในปัจจุบันนั้นยังคงใช้วาทกรรมนี้อยู่กับกลุ่มผู้ที่มีความอคติกับความเชื่อเช่นนั้นนะครับโดยได้เพิกเฉยต่อข้อมูลที่เท็จจริงในเหตุการณ์และการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์บทบรรณาธิการ เรื่องมติกกต.ศาลรัฐธรรมนูญ มติเสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่สั่งให้จัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมใหม่หรือให้ใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีประเด็นมาจากการให้ร้ายในช่วงหาเสียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อหาของการให้ร้ายพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเชื่อมโยงถึงเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง เป็นวาทกรรมขายได้มาตั้งแต่การสลายการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปัจจุบันยังคงขายอยู่กับกลุ่มผู้ที่มีอคติความเชื่อเช่นนั้น โดยเพิกเฉยต่อข้อมูลแวดล้อมหรือข้อเท็จจริงในเหตุการณ์และการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้อง การใช้วาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองสะท้อนถึงความคิดของทั้งผู้พูดและผู้เชื่อว่ากรุงเทพถูกใช้เป็นฐานก่อการร้ายหรือถูกทำร้ายโดยกลุ่มคนที่ด้อยสถานะทางสังคม การเผาอาคารร้านค้าที่แม้ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือฝ่ายใดนั้นกลับเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่าการสลายผู้ชุมนุมด้วยกระสุนจริง ความตายของกลุ่มคนที่มาเรียกร้องความเท่าเทียมในระบอบประชาธิปไตยกลับถูกมองข้ามไปได้ทันทีเมื่อเอ่ยถึงการเผาบ้านเผาเมือง ความคิดความเชื่อเหล่านี้จึงเป็นคำอธิบายถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันที่ยังคงความขัดแย้งและความไม่เข้าใจอยู่มาก และอาจอธิบายได้ถึงปฏิกิริยาของกลุ่มผู้ยินดีที่โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาทถูกตีตกไปด้วยตัวบทกฎหมาย โครงการ สองล้านล้านบาทจัดทำขึ้นด้วยเป้าหมายยกระดับการขนส่งและการคมนาคมของประเทศที่รองรับการเปิดประชาคมอาเซียน โดยรวบรวมโครงการเดิมของรัฐบาลชุดก่อนๆผนวกกับแผนงานใหม่จัดทำให้เป็นระบบและโครงข่ายรวม ห้าสิบสาม โครงการนำเสนอเป็นกฎหมายพรบให้ตรวจสอบได้โดยกระบวนการทางรัฐสภา เมื่อพรบถูกตีตกไปด้วยเหตุผลขัดข้อกฎหมายทางรัฐธรรมนูญ จึงเป็นเรื่องน่าเสียดายในมุมหนึ่ง ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องน่าเสียใจที่มีผู้ดึงไปเป็นชัยชนะในการต่อสู้ทางการเมือง คล้ายกับการใช้วาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองที่ถูกใช้เพื่อเอาชนะและมองข้ามข้อเท็จจริง